สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ชนกอารักษ์วานิชนะคะ หรือชื่อเล่นว่าติ๊ตินะคะ อยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ อยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะค่ะ ค่ะ ประธานจะเป็นผู้แทนคณะทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ คอยวางแผนดำเนินการจัดทำโครงการต่างๆ คอยติดตามผลงานแล้วก็ควบคุมประสานงานกับฝ่ายต่างๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกจันนะคะ นางสาวศศลักษณ์เงาผู้ทอง นักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ ปีที่ สาม ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานหญิงค่ะ
ครับพงศกรไตรองถาวรครับ หรือเรียกว่ารัฐครับ ศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาการออกแบบเชิงโต้ตอบและการพัฒนาเกมชั้นปีที่สี่ครับ ฝ่ายตอนนี้นะครับ รองประธานชายครับ ครับ ผมก็มีหน้าที่ให้คำปรึกษาช่วยเหลือสนับสนุนในแต่ฝ่าย วิเคราะห์ปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาครับ
ค่ะ ลูกจันก็จะคอยช่วยพี่ตินะคะ กับพี่รัฐเนี่ยประสานงานดำเนินงานให้ผ่านไปอย่างราบรื่นค่ะ
ชื่อสวนีแพ่งคอนสารค่ะ พี่น้ำค่ะ ศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ ชั้นปีที่สี่ค่ะ ขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นเหรัญญิกค่ะ ควบคุมดูแลเกี่ยวกับการเงิน ตรวจสอบ จัดทำงบประมาณรายรับรายจ่าย พร้อมทั้งจัดเก็บหลักฐานเกี่ยวกับการเงินค่ะ
กมลวรรณเห็นศิริศักดิ์ค่ะ กุ้งค่ะ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ อยู่ชั้นปีที่ สาม ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขานุการค่ะสำหรับตำแหน่งเลขานุการนะคะ จัดเตรียมเอกสารในการประชุมทั้งหมดค่ะ ดูแลการประชุมและสรุปรายงานการประชุมทั้งหมดค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโพนาคุมันกุลครับ ชื่อเล่นชื่อพี ศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจครับ อยู่ปีสอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายวิชาการและธุรการครับ ก็มีหน้าที่ในการวางแผนจัดทำแล้วก็เผยแพร่ผลงานทางวิชาการนะครับ วางแผนดำเนินงานเกี่ยวกับนิทรรศการทางวิชาการครับ และดูแลงานเอกสารต่างๆครับ
สวัสดีครับ ชื่อนาราวิศวรพายครับ ชื่อเล่นชื่อแซนนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ สาขาการออกแบบเชิงโต้ตอบและการพัฒนาเกมครับผม ชั้นปีที่สองครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ สำหรับหน้าที่ในฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ จะมีหน้าที่ที่ช่วยในการสานความสัมพันธ์ให้กับพี่น้อง IT นะครับด้วยการทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็จะมีอีกหน้าที่หนึ่งคือการกระจายข่าวสารให้กับคนในคณะได้รู้นะครับ ได้ทางทาง Facebook หรือว่าจะเป็นทางบอร์ดหน้ามหาลัย หรือว่าจะเป็นทาง U Channel นะครับ หรือไม่ก็เป็นทางวิทยุนะครับ ก็ยังได้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อสุริยาหลำวันครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ อยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจครับ ชั้นปีที่สี่ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายกีฬาครับ มีหน้าที่ส่งเสริมให้นักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมกีฬาครับ ควบคุมและอำนวยการแข่งขันกีฬาภายในมหาวิทยาลัยครับ ที่คณะมีส่วนร่วมครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเพ็ญพรกันประเสริฐค่ะ ชื่อแต้วค่ะ ก็ศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วค่ะ ตอนนี้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายสวัสดิการค่ะ ก็ฝ่ายสวัสดิการของเรานะคะ ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับ การดำเนินการในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และยังประสานงานกับฝ่ายต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการค่ะ
กับผมชื่อนายสุกิจจิตชอบนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบิร์ดเดย์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาการออกแบบเชิงโต้ตอบและพัฒนาเกมครับ ปีสองครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานฝ่ายศิลป์ครับ ฝ่ายศิลป์นะครับ ก็มีหน้าที่ในการออกแบบผลงานคอยครีเอทีฟงานให้กับทางคณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์หน้ามหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งคัตเอาท์และ VTR ชุดนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยนะครับ
ชื่อธีรพงศ์วรวัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะครับ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ชั้นปีที่สามครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธาน โสตทัศนูปกรณ์ครับ ก็คือฝ่ายโสตนี้จะดูแลพวกเสียง พวกไฟ แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เมื่อมีงานอีเวนต์ต่างๆเราก็จะคอยเก็บภาพ เก็บวิดีโออะไรแบบนี้ครับ
ชื่อกิติฟ้าคุ้มครับ ชื่อเล่นชื่อเช้าตู่ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ ปีสามครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายบำเพ็ญประโยชน์ครับ หน้าที่ดำเนินงานเพื่อช่วยพัฒนาสังคมและฝ่ายอื่นๆครับ
ผมชื่อนายชัยพรอานุภาพไตรภพชื่อเล่นชื่อตี คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ ชั้นปีที่สาม ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายศิลปวัฒนธรรมครับ ดำเนินการและส่งเสริมให้นักศึกษา มีส่วนร่วมในศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศชาติครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิชาพัฒน์อินสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นบิวค่ะ อยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ ชั้นปีที่ สี่ ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายอาคารสถานที่และพัสดุค่ะ ค่ะจะทำพัสดุ ตรวจสอบสถานที่ จะทำทะเบียนบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอุปกรณ์ค่ะ
มิตรหมู่จำหลัดครับ ชื่อเล่นชื่อมิตรครับ ศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจครับ ชั้นปีที่ สี่ ครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานฝ่ายนันทนาการและเชียร์ครับ สำหรับ ฝ่ายนันทนาการและเชียร์นะครับ ก็จะมีหน้าที่คิดคัดเลือกเพลงเกมกิจกรรมต่างๆ ที่จะใช้เข้าร่วมในโครงการหรือว่ากิจกรรมของทางคณะครับ